ต่างกันราวฟ้ากับเหวแต่ได้รักกัน รวมหกละครต่างชนชั้น แม้เป็นนายกับบ่าวแต่สุดท้ายลงเอยกันด้วยดีละครไทยมีหลากหลายแบบ แถมยังมีละครที่พระนางต่างชนชั้น บางเรื่องก็ต้องจากกันไม่สมหวังในความรัก หนึ่ง คุณชายพุฒิภัทร เรื่องราวของคุณชายผู้สูงศักดิ์ที่ไปหลงรักหญิงสาวชาวบ้านที่ไปประกวดนางงามจนได้ตำแหน่ง เขาต้องคอยช่วยเหลือเธอ เนื่องจากมีผู้ใหญ่ในบ้านเมืองคนหนึ่ง จ้องจะจับเธอเป็นนางบำเรอ แม้จะผ่านความไม่เห็นด้วยมากมายจากหม่อมป้า แต่เขาและเธอก็ฝ่าฟันอุปสรรคจนได้รักกันในที่สุด สอง คุณชายรณพี อีกหนึ่งคุณชายจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพที่ไปหลงรักนักแสดงอย่างเพียงขวัญ ด้วยความที่เขาเป็นนักบิน เลยทำให้ได้พบเธอโดยบังเอิญ ความรักที่ถูกกีดกันจากทั้งคนรอบข้าง สถานการณ์ต่างๆ และชนชั้นวรรณะที่ต่างกัน แต่ในที่สุดทั้งคู่ก็ได้รักกัน สาม ลูกทาส เรื่องราวของแก้ว ทาสคนหนึ่งที่ใฝ่เรียนรู้ และพยายามต่อสู้เพื่อให้ตัวเองเป็นไทย เขาหลงรักกับคุณน้ำทิพย์ หญิงสาวผู้เพียบพร้อม และมีความรักอันบริสุทธิ์ เธอจึงเป็นแรงบันดาลใจให้แก้ว พยายามฝ่าฟันให้ได้เป็นข้าราชการจนสำเร็จ และในที่สุดก็ได้ครองรักกัน สี่ ชาติพยัคฆ์ ละครอิงประวัติศาสตร์สมัยรัชกาลที่ห้า เกี่ยวกับการล่าอาณานิคม และเสียดินแดนของไทย เรื่องราวของกล้า ทาสหนุ่มผู้มีความทรนงในตัวเอง และคุณพลอย บุตรสาวของคุณพระพิสุทธิ์ ซึ่งแอบรักกัน แต่ด้วยฐานะที่ขวางกั้น ทำให้เขาและเธอต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานา และสุดท้ายก็สมหวัง ห้า คิวบิก ความรักต่างฐานะระหว่างมาเฟียฮ่องกง หลินหลานเซอร์ กับสาวไทยสมองเฉียบ หรือไทยนาค เธอเป็นสาวฐานะยากจน และอดทนทำงานทุกอย่าง วันหนึ่งทั้งคู่ได้มาเจอกัน ในวันที่พระเอกสูญเสียความทรงจำ การได้ดูแลเขาก่อให้เกิดความรักขึ้นมา ถึงแม้ในวันที่ความทรงจำของเขากลับคืนมาแล้ว เขาจะลืมเธอ แต่ในที่สุดทั้งคู่ก็ได้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ จนได้รักกัน หก เพลิงนรี เรื่องราวความรักของเจ้าหญิงพริสิกา แห่งประเทศไทยจิส นำพาความแค้นกลับมาที่ประเทศไทย เพื่อหวังทำลายคนที่เคยใจร้ายกับเธอและแม่ในอดีต แต่กลับกลายทำให้เธอมาพบกับความรักที่ไม่คาดฝัน จากทีภพ สารวัตรหนุ่มหัวใจเด็ดเดี่ยว ผู้พยายามเปิดโปงว่าเธอเป็นใคร สุดท้ายแล้วก็ทำให้เกิดความรักขึ้นมา และทั้งคู่ก็ได้สมหวังในรักนั้น